ครับ อันนี้ mcent อะไรสักอย่าง เป็น แอปแลกบัตรนะครับ ค่าโทรนะครับ เราจะได้ เงินจากแอปนี้ก็จากการดาวน์โหลดนะครับ วันนี้เราโหลดเสร็จมันก็จะมีตังค์เพิ่มให้ที่คำว่าได้รับเนี่ย อันนี้ผมทำเสร็จแล้วสามอันนะครับ อีกวิธีนึงก็คือ ชวนเพื่อนนะครับ จะได้รับยี่สิบห้าบาท นะครับ พอครบห้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทตามราคาบัตรนะครับ เราก็สามารถแลกได้นะเป็นค่าโทร ครับ เขาจะโอนตังเข้าโทรศัพท์เราเลยครับ เราสามารถเลือกระบบการใช้งานได้ครับ เครือข่าย นะครับ น่าสนใจนะครับแอปเนี้ย ลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ